สไตล์เคโอคาร์มี่นะครับนะอันดับแรกนะครับ เรามีการวาง point วางลายวางแนว วางโซนนะครับ ลักษณะของการตัดไปถึงลักษณะของตอนเฉียง โดยการดึงการโน้มโดยการ layer โดยการตัดลักษณะของกึ่งของการ twist โดยการลักษณะของการไล่กรอบ ได้ลายได้แนวลักษณะของทรงนะครับ เป็นรูปแบบเป็นการทำงานเป็นเวอร์ชันเป็นลักษณะของเทคนิคนะครับเสร็จแล้วนะครับ เรามีการวาง point วางลายวางแนวของโซนของซีกหน้า โดยการดึงโดยการโน้มโดยการวางลายวางแนว วางกรอบให้อยู่ระดับของคิ้ว โดยการดึงองศาโดยการตั้งฉาก โดยการวางลายวางแนวลักษณะของกรอบของทรง ออกมาให้มันมีความ smooth ที่มีความสวยงาม ให้ลักษณะของการตัดในการแฟชั่น ครับพอเสร็จแล้วนะครับที่เดิมนะครับนะการวาง point วางลายวางแนว และกรอบลักษณะของรูปทรงนะครับ เราจะแบ่ง ทีละชั้นทีละลายทีละแนว โดยการดึงองศานะครับ โดยการตั้งฉาก ออกโซนของส่วนหน้า หรือใช้ลายของส่วนหน้า มาเป็นหลักนะครับ นี่ก็คือเทคนิค อันนี้ก็คือการทำงานอันนี้ก็คือสไตล์แล้วนะครับ อยู่ที่ไว้นะครับอันนี้ครับก็เสร็จแล้วนะครับเช่นเดิมนะครับ ผมมาเก็บรายละเอียดของลักษณะโซนของกึ่งกลางนี่คือหลักนะครับ โดยการดึงโดยการยกผมโดยการตั้งฉาก โดยการลักษณะลายและแนวลักษณะของทรงเพื่อให้ทรง ออกมามีความ smooth มีความสวยงามมีลักษณะของทรงตามที่เราจินตนาการครับอันนี้ก็เป็นนั้นว่านะครับ เสร็จไปแล้วนะครับหนึ่งทรงนะครับ หรือหนึ่งชั้น หรือหนึ่งลายและหนึ่งแนวนะครับ เราได้กรอบ ของลายและแนวของโซนของส่วนบนหน้าเสร็จแล้ว จะมาดูในพักฐานของด้านหลังนะครับ เราจะแบ่งลักษณะทำยังไงนะครับโดยการแบ่งผมลักษณะของกึ่งเป็นตัว V ตัว U เป็น halo เทาและแบตตามโครงสร้างตามสีละเป็นรูปมงกุฎเป็นรูป heart เป็นรูปหัวใจ โดยการดึงโดยการโน้มลักษณะของทรงออกมาเป็นกึ่งของคอเคีย โดยการไล่กรอบไล่ลายไล่แนวโดยการยก โดยการวางองศาวางฉากวางลายวางแนว ลักษณะของทรงเพื่อให้ทรงและรูปแบบนะครับ มีการตั้งฉากมีการวางองศา มีการวางลาย แล้วก็มีการวางแนวในลักษณะกรอบของทรงครับอันนี้ก็คือเทคนิค อันนี้ก็คือการทำงานอันนี้ก็คือสไตล์นะครับ อยู่ที่วงการนี้ครับหลังจากที่เราได้กรอบได้ลายได้แนวเสร็จแล้ว เราก็แบ่งเก็บทีละชั้นนะครับ ทีละลายทีละแนวโดยการดึงโดยการโน้ม โดยการไล่ลักษณะกรอบของทรงโดยการวางลักษณะรูปแบบของการทำงาน หรือการยกดึงหรือการไล่ลักษณะขององศา นะครับหรือการลักษณะเดี่ยวออกมานะครับกึ่งลักษณะเป็นรูปธนู หรือเข้าหากึ่งกลางโดยการใช้ลักษณะหลัก นะครับรูปแบบของการทำงานครับเสร็จแล้วนะครับเรามีการยกมาเช็คเพราะเราต้องการให้ลายและแนวลักษณะของกรอบ มีความชุยออกมาครับเราดึงองศา ยกฉากยกลายยกแนวลักษณะของทรง ครับเช่นเดิมนะครับฮะ มีการเดินคอสนะครับมีการตั้งองศา มีการวางฉากแล้วก็มีวางลายแล้วก็มีวางแนว แล้วก็มีวางกรอบลักษณะของทรงครับเพื่อให้ทรง มีความทุยออกมาได้มีความสวยงามครับ แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับซีกหนึ่ง อันนี้เรามาดูอีกซีกหนึ่งนะครับนะในส่วนอีกซีกหนึ่ง เช่นเดียวกันนะครับนะเราใช้ปลายหูโดยการวางลักษณะของกลุ่มตรงนี้ กระชากแบบโยกเข่าเราแบกตัดโครงสร้างสีละรูป heart รูปมงกุฎรูปหัวใจโดยการดึงโดยการโน้ม โดยการวางกรอบลักษณะกลุ่มของคอเกียร์โดยการไล่ลักษณะกรอบและลายลักษณะของทรง ให้มาลักษณะ smooth มีความกลมกลืนกันกรอบ พอเสร็จแล้วนะครับเราก็วีเช็คดูในที่นี้ก็คือความยาวของด้านหลังความสั้นความโค้ง แล้วก็ลายแล้วก็แนวลักษณะของกรอบของทรงออกมา เสร็จแล้วนะครับทีนี้เรามาดูความคุยในที่นี้ก็คือกึ่งกลาง ก็คือองศาก็คือฉาก องศาจะอยู่ตรงกลาง แล้วก็ไล่ของทรงออกมา ให้อยู่ลักษณะถึงกึ่งกลางนะครับคือการทำลักษณะ ลายและแนวลักษณะของกรอบตามที่ตามรูปลักษณะของทรง เพื่อให้ทรงนะครับมีความ smooth มีความสวยงาม มีลักษณะของการสร้างตามลักษณะรูปแบบที่เราจินตนาการไว้ ก็คือที่อันนี้ก็คือการทำงาน อันนี้ก็คือสไตล์แล้วนะครับคือเป็นสไตล์ ครับพอเสร็จแล้วนะครับเช่นเดิมนะครับนะ เราเก็บร้อยเก็บลายเก็บแนวเก็บโซนของส่วนบน โดยการดึงองศานะครับโดยการตั้งฉาก นะครับโดยการวางลักษณะของกรอบ โดยการสร้างลักษณะของทุยในลักษณะมุมทแยงครับหรือใช้ปลายนิ้ว ค่อยๆดึงแล้วก็ค่อยฉากออกมาครับ ครับอันนี้ก็คือที่หนึ่ง อันนี้ก็คือการทำงานอันนี้ก็คือการเรียนรู้ ครับเสร็จแล้วเช่นเดิมนะครับนะเรามีการวางกรอบ วางลายวางแนวลักษณะของความทุยออกมาเพื่อให้มีความทุยลักษณะของมุม แล้วก็นะครับมีความลักษณะของทรงออกมา ให้มองลักษณะรูปแบบของการสวยงามครับ ว้าวเสร็จแล้วนะครับนะ เราได้แล้วนะครับได้แล้วในที่นี้ก็คือความทุยของด้านหลัง นะครับได้ลายลักษณะแนวที่มันมีความซอฟต์ที่มีความผิวนะครับ ได้ลักษณะของกึ่งของลักษณะของคอเกียร์หรือการไล่ลักษณะของปลายผมหรือการเก็บลักษณะของทรงออกมา ครับพอเราได้เสร็จแล้วอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูซีกหนึ่ง ซีกหนึ่งในที่นี้ความหมายของผม ก็คือลักษณะมุม หรือลักษณะของจรหรือลักษณะไล่กรอบของด้านหน้าการวางกรอบวางลายวางแนววางจุดลักษณะของด้านหน้าเพื่อเกิดการเช็คการไล่ลักษณะของทรงเพื่อให้ทรงนะครับมีความ smooth มีความกลมกลืนกัน อันนี้ก็คือเทคนิค อันนี้ก็คือการทำงานมาดูอีกซีกหนึ่งเลยครับนะ มาดูลักษณะของรูปแบบครับ ครับเสร็จแล้วนะครับเช่นเดิมนะครับนะ ผมมาเริ่มลักษณะของการตัดจรก่อน การตัดจรในที่นี้นะครับคือการดึง การตั้งเฉลียงนะครับการวางกรอบวางลายการวาง ลักษณะของจรออกมา เสร็จแล้ว เราก็หวีปาดมาด้านหน้า โดยการดึงโดยการโน้ม โดยการไล่กรอบลักษณะของทรงเพื่อให้ทรง และรูปแบบนะครับมีการตัด มีการไล่ลักษณะทรงออกมาให้มันมี ลักษณะของกึ่งของการไล่ลักษณะของกึ่งของสะบัดคัด มีการเก็บมีการวางลายการวางแนวเป็นการ ลักษณะของทรงเพื่อให้ทรงออกมาตามที่เราจินตนาการครับ ครับเสร็จแล้วเรามาดูเทคนิคของการเช็ค โดยการดึงองศาโดยการวางฉาก โดยการวางลายแล้วก็วางแนวลักษณะของทรง ตามโครงสร้างตามสีละ ตามลายแล้วก็ตามแนวตามรูปแบบของลักษณะของทรง เพื่อให้ทรงนะครับมีความ smooth มีความกลมกลืนแล้วก็ลักษณะของทรงมีการลักษณะกลมกลืนกัน กับการดึงการโน้มการไล่ลักษณะของทรงหรือลักษณะของ shape นะครับก็คือการลักษณะของ ครับก็เห็นแล้วนะครับนะเรามาดูที่ โดยการเก็บโดยการยก โดยการไล่ลักษณะของทรง และเช่นเดิม เรามาเก็บฐานลักษณะของความทุย โดยการดึงโดยการโน้ม โดยการไล่ลักษณะของความทุยออกมาเพื่อให้ทรงและรูปกรอบนะครับออกมาได้ มีความ smooth ความสวยงามครับก็นี้ก็เป็นอันว่านะครับ ทรงและรูปแบบของการทำงาน ก็ได้สำเร็จหมดแล้วนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูเทคนิคของการเซตการจัดทรง การวางลายการวางแนวนะครับ เรามาเทคนิคของการเซตการจัดทรงโดยทำลักษณะของกลีบครับอันดับแรก เรามีใส่ตัว setting ใส่มูสใส่ตัวบำรุง ใส่ตัวลักษณะของการจัดทรงเพื่อให้ทรง และรูปแบบนะครับมีความทนนะครับออกมาลักษณะทรงและรูปแบบจะได้ มีความสวยงามครับ ครับพอหลังจากที่เรามีการ ใส่มูสใส่อะไรเสร็จแล้วนะครับ เราก็มีการทำงานนะครับให้ผม หลอดละลายละแนวของทรงออกมาให้มีความกลมกลืนกันและให้ชุ่มฉ่ำไปด้วย นะครับตัวบำรุงตัวโปรตีนตัวอาหารผม ตัวดูแลตัวปกป้องตัวกันช็อตตัวกันเสีย ตัววางลักษณะกรอบของทรง หรือตัววางลายลักษณะของทรง เพื่อให้ทรงและการทำงานนะครับให้มีความสวยงาม ตามรูปแบบของการทำงานในศาสตร์เรานะครับที่คือของการนี้ ครับเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการดรายนะครับ เราจะดรายยังไงแล้วเราจะเป่าเซต เราจะจัดทรงยังไงนะครับเพื่อให้ทรงในการดรายนะครับ ออกมาได้มีความสวยงามนะครับขั้นตอนแรก ผมมีการดรายส่วนของด้านหลังก่อนนะครับ ครับเสร็จแล้วนะครับเราก็มาใช้ตัว cooling ตัวไฟฟ้านะครับ ก่อนที่เราจะใช้ตัว cooling เราก็ใช้มูส เพื่อบำรุงเพื่อดูแลเพื่อปกป้องนะครับ ลักษณะแนวละลายของเส้นผมนะครับไม่แห้งไม่กรอบไม่ฟูนะครับ และเป็นส่วนหนึ่งก็คือการล็อกให้ทรงออกมาได้มีความ smooth มีความสวยงาม ผมมีการแบ่ง <coughs> ลักษณะของตัวลอน ให้เฉียงนะครับเราเดินโดยการดึงโดยการโน้มเพื่อการยกโคนนะครับให้ตั้งขึ้นครับนะฮะ อันนี้ก็คือเทคนิคอันนี้ก็คือการทำงาน อันนี้ก็คือสไตล์แล้วนะครับเคียวเคียวไปนี่ครับพอเสร็จแล้วนะครับนะครับเราก็แบ่ง point แบ่งลายแล้วก็แบ่งแนว ตามลักษณะกรอบตามลักษณะของทรง ทีละ section ทีละ step ทีละลายทีละแนวนะครับทีละลักษณะของทรงที่เรากำหนดไว้1 2 1 2 1 2ครับ แล้วนะครับนะเราใช้1แล้วก็มาวาง2นะครับ ตามที่ทรงตามรูปแบบแล้วก็ตามที่เราทำงานนะครับ โดยการใช้แบ่งผมทีละช่อทีละช่วงเหมือนกับการที่เราโคเมนต์ หรือการที่เราดัดนะครับ แต่การที่เราม้วนลักษณะนี้ก็คือการดัดเทียม เพื่อให้ทรงผมนะครับเขามีความทรง ทนและให้มีความอยู่ดีงามนะครับนะ อันนี้ก็สามารถจะใช้ไปลักษณะในงานได้นะครับนะครับวันนี้ผมใช้ของมูส นะครับหรือการใช้ลอนนะครับของ HPV หรือ Super V Inter นะครับนะเป็นตัว cooling เป็นลอน ที่ไซส์เล็กนะครับที่สามารถจะทำให้อยู่ให้ลอนอยู่ มีความคงทนนะครับ จุดพิเศษนะครับนะการใช้ของ HPV หรือใช้ตัว cooling หรือใช้ลอนไฟฟ้านะครับ อันนี้คือ มันสามารถที่จะเคลือบเงาและสามารถที่จะดูแลและก็สามารถที่จะปกป้อง ลอนและเงาของเส้นผมนะครับ ออกมาให้มันมีเคลือบของความดูแลและปกป้องลักษณะของความ มีความ smooth ความสวยงามครับและจุดที่หลักก็คือนะครับหลังจากการขาย นะครับ เรามีสูตรซ่อมมีตัวบำรุงมีสามารถที่จะดูแล เอาลักษณะของ การซ่อมการดูแลนะครับ มาเป็นลักษณะของวิธีหลักของการขายครับ อย่างนี้นะครับก็สามารถจะหาซื้อจัดจ้านได้นะครับ ตามร้านขายอุปกรณ์เสริมสวยทั่วไปนะครับ กรุงเทพและต่างจังหวัดมีทุกที่นะครับนะ HPV Super V Inter หรือบริษัทโชคจำเริญครับครับเสร็จแล้วเช่นเดิมนะครับนะการวาง point วางลายวางแนว วางกรอบลักษณะของทรงก็คือการที่เราจะทำให้ผมเขาเป็น curve เป็นคลื่นเป็นลอนหรือเป็นตัว cooling นะครับเหมาะสำหรับนะครับการเซตการจัดทรง เหมาะสำหรับการที่เราดีไซน์ออกไป ลักษณะของการไปงานทั่วไปนะครับนะอันนี้ก็คือเป็นเทคนิค เป็นการทำงานนะครับ เป็นสไตล์เรานะครับเกี่ยวบายคารามี่ ที่เรามาเผยแพร่ที่เรามาแชร์ และที่เรามาบอกกล่าวนะครับ ที่เราเอาความรู้มาเล่า และที่ความรู้มาแชร์ให้กับเพื่อนๆให้กับน้องๆหลายๆท่านนะครับ ที่รักสายวิชาชีพเสริมสวยท่านก็สามารถจะ apply ดัดแปลงเทคนิคของการทำงาน ในเวอร์ชันของเรานะครับ มาศึกษามาเรียนรู้ มาพัฒนา แล้วก็มาไขว่คว้านะครับ แล้วก็หาหลักการการทำงาน ในสไตล์นะครับ ครับหลายๆคนเข้ามาแล้วนะครับอาจจะตามไม่ทันนะครับอย่าลืมนะครับ เรามีทางช่อง YouTube เพียงท่านคลิกเข้าไปนะครับ อาจารย์ใหญ่สอนตัดผมกำเนิดซาลอนแค่นี้ท่านก็สามารถจะ replay เอาเทคนิคของการทำงาน ของเวอร์ชันของการดัดเวอร์ชันของการทำสี หัวแฟชั่นของการตัดผมหญิงผมชายในสไตล์เคโจอาร์มี่นะครับได้ทางช่อง YouTube หรืออาจารย์อ๊อด สอนตัดผมทางช่อง YouTube นะครับ เลขช่องนึงนะครับที่เรามีอยู่นะครับก็คือทางช่อง TikTok นะครับเพื่อนๆน้องๆแล้วก็ช่างเสริมสวยก็สามารถจะไปเพลิดเพลิน ไปหาความรู้เอาเทคนิค ไปเอาการทำงานไปเอาเวอร์ชั่นของเรานะครับได้ทางช่อง TikTok ครับแค่นี้ก็คือเป็นการทำงานเป็นเวอร์ชั่นที่เราสามารถจะสัมผัส และเรียนรู้ได้นะครับในสไตล์ อาจารย์อ๊อดสอนตัดผม by เคโจ อาคาเดมี่ ครับ หลังจากเสร็จแล้วนะครับนะของคุณพี่เขา จะเป็นลักษณะของผมหยิกเลยนะครับนะอย่างที่ผมบอกนะครับว่าทรงผมที่ สามารถจะหยิกได้โดยการที่เราดัดเทียมการว่าดัดเทียมก็คือการใช้ มูส ใช้ตัว setting ใช้ลอนไฟฟ้าแล้วก็ใช้เทคนิคของการทำงานในเวอร์ชันของเราที่เที่ยวกันนี่เป็นการ permanent เป็นการดัดในลักษณะ one stop นะครับก็คือหนึ่งครั้งสามารถจะอยู่ได้ นะครับช่วงที่เราไปทำงานหรือไปเที่ยวหรือไปสังสรรค์ไป meeting นะครับไปงานต่างๆอันนี้นะครับก็สามารถจะเอาเทคนิค ของการทำงานในเวอร์ชัน การศึกษาแล้วก็มาเรียนรู้กันนะครับ ครับก็เป็นนั้นว่านะครับวันนี้เอาเทคนิค วันนี้เอาการทำงานวันนี้เอาแฟชั่นให้กับเพื่อนๆให้กับน้องๆสเปรย์ได้หน่อยไหมครับคุณพี่ขา ไม่เอานะ
อ๋อมาเล่นกับม่อน มาเล่นกับน้องเล่นกับม่อน
ให้กับเพื่อนๆให้กับน้องๆเอาผ้าเช็ด ให้กับเพื่อนๆให้กับน้องๆแล้วก็ขอขอบคุณมากนะครับคุณน้องจัมโบ้นะครับนะ อันนี้ปั้นหมายไว้นะครับเราจะต้องไปแข่งกันต่างประเทศนะครับนะ ใจดีรูปหล่อใจดีสปอร์ตนะครับใช้ของแบรนด์เนมนะครับร้านใหญ่ที่สุดในสุราษฎร์ นะครับฝีมือเยี่ยมนะครับนะครับเดี๋ยวเราก็ไปพบกันที่ต่างประเทศนะครับ แล้วก็คุณ ยืดผมกลุ่ม volume นะครับ auto นะครับอันนี้ก็ขอขอบคุณนิดนึง ครับพอดีตั้งกล้องนอนนะครับอาจจะอ่านไม่ชัดนะครับ อันนี้ก็คือการยืดผมกลุ่ม volume นะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อเป็นยุทธานเป็นความรู้ครับเพื่อเผยแพร่เพื่อเอาลักษณะของเทคนิค ของการทำงานในเวอร์ชันของเรานะครับเป็นการศึกษาเป็นการเรียนรู้ วันนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ท่านเข้ามาศึกษาและมาเรียนรู้ครับครับวันนี้ผมอ๊อดสมจิตดิษฐภักดีจะกล่าวคำว่า สวัสดีครับพบกันช็อตหน้าครับบ๊ายบายครับ ก็ขอขอบคุณนะครับคุณพี่ นะครับหรือคุณเจ้นะครับที่สละเวลามาเป็นแบบ เอาความรู้เอาเทคนิคมาเผยแพร่เอาความรู้มาแชร์กับเพื่อนๆให้กับช่างเสริมสวยครับวันนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณท่านอย่างสูงนะครับ สวัสดีครับพบกันช็อตหน้า